ย้อนรอยตลาดหุ้นไทย
2015 จี ขอบคุณนะคะสำหรับดีเจแอดมินนะคะของเราที่เปิดเพลงเตรียมไว้2เพลงด้วยกันน่าจะเข้ากับบรรยากาศของจังหวัดตลาดแบบนี้ใช่ไหมคะน้องพี
แต่ทำไมต้องดอยประจำ
ต้องจำ <laughs> ต้องจำครับผม
อ๋อ
แล้วก็เพลงแหมอีกเดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะมีเพลงที่สนุกสนุกขึ้นด้วยนะคะ อ่ะมาต่อกันดีกว่านะคะครึ่งหลังอีกครึ่งชั่วโมงเราจะมาคุยถึงการย้อนรอยปี 2015 บ้าง
อ่า
นะคะแต่ว่าก่อนอื่นถามถึง Siam Quant ก่อนดีไหมคะว่าเอ้ย
ครับผม
พี่มดแมงเม่าคลับทำอะไรบ้างในนั้นเพราะว่าข้อมูลเยอะมากและเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะตามไปเอาข้อมูลดังนั้นเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ด้วย
ครับ อืม ฮะ อ๋อ ฮะก็ หลักๆถ้าเกิดจะทำกับหมายถึงว่า retail investor อะครับก็คือจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
Siam Quant Academy
อืม
คือมันเป็นโปรเจกต์ที่ผมอยากให้มันช่วยผลักดันให้มันเกิดนักลงทุนสาย quant สาย System Trade ขึ้นในเมืองไทยนะครับก็คือจะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆคือเรื่องของผลบทวิจัยวิจัยกลยุทธ์ซึ่งจะไม่ใช่การวิจัยตลาด
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
มันจะเป็นวิจัยการกลยุทธ์การลงทุนในรูปแบบต่างๆว่า
เช่น
สมมติ <coughs> ว่าเช่นระบบอย่างทางพื้นฐานอย่างเงี้ยดังๆเช่นของ Greenblatt อะครับเช่น Magic Formula
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราย้อนหลังกับตลาดหุ้นไทยไปอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงเราก็จะทำ
อืม
บททดสอบมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
ระบบ Can Slim อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำมาเรื่อยๆมีระบบไหนที่แบบทุกคนรู้จักอยากรู้ว่ามันผลลัพธ์เป็นยังไงแล้วก็เอามาลงเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น
อืม
Open Source Research
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีในส่วนของสูตรที่เป็นอาจจะเป็นสูตร AmiBroker เนี่ยครับก็คือเป็น Open Source Trading System ให้ทุกคนสามารถื
อ ม
นำไปปรับใช้เป็นในกับของตัวเองได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอทีนี้ปุ๊บไอการจะนำไปปรับใช้เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องมีฐานข้อมูลที่ feed เข้าไป
ใช่
เราก็เลยทำเป็นฐานข้อมูลขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนมีทั้งส่วนฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเพราะว่าไม่งั้นเราก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
อืม อ่าถูกเพราะต้นทุนก็อยู่ที่เรา
ใช่ก็คือ
ส่วนฟรีมีอะไรบ้างคะ
ในส่ วนฟรีก็จะเป็นอาจจะเป็นพวก Open High Low Close แล้วก็ค่า Fundamental บางอย่างที่เราคิดว่า
อืม
มันแชร์ได้โอเคอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิด
Premium
ถ้า Premium ก็จะมีคล้ายๆแบบ full stream ให้แล้วก็ feed เข้าไปในระบบต่างๆแบบได้เต็มที่
เช่นอะไรบ้างคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามา
อ๋อ คือมันเยอะมากครับจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเอาง่ายว่า
<laughs>
balance sheet ต่างๆที่เป็นพวกค่า total ทั้งหลาย total
อ่าฮะงบการเงิน
equity งบการเงินในพวก
นู่นนั่นนี่ LELA
หลักๆเนี่ยมีหมดครับอือฮึ
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย
พี่แบงค์นี่ <laughs> ยาวเลยนะคะ
ฟรีได้ไหม
<laughs> เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนเนี่ยจะไม่มาทำ system กันก็ชอบบอกว่าก็มันแบบเป็นพวกเทคนิค
อ๋อ
ในที่เขาเข้าใจกันแบบนั้นก็เพราะว่ามันไม่มีฐานข้อมูลที่เป็นเขาเรียกว่าแบบรายวัน
อ่าฮะ
หรือว่ารายช่วงเวลาสั้นๆที่บันทึกอย่างเงี้ยให้สามารถเข้าไป feed ในโปรแกรมที่จะทดสอบย้อนหลังออกมาหรือแบบเอาไปฟิลเตอร์ใช
เอามา track ได้เพราะจริงๆข้อมูลพวกนี้ก็เป็น
่
fundamental ทั้งนั้นเลยถูกไหมคะ
อ่า ทีนี้พอมันไม่มีฐานข้อมูลมันก็เลยกลายเป็นมีเฉพาะพวกเทคนิคเพราะว่ามันมี Open High Low Close ในแต่ละวันอันนี้มันทำได้
อืม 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 ค่ะ
ทีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบให้ทุกคนหมดข้ออ้างไป
อ่าฮะ <laughs> เลิศตรงนี้แล้วค่ะ
<laughs> เออก็บอกโอเคถ้างั้นทำเลยใช่ก็คือมีค่าไอ้พวก
<laughs> ครบเลยอืม
fundamental ratio ก็มี corporate action ก็จะมีเช่นออก
ค่ะ
XD มาวันไหนออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
อ๋อหมดเลยย้อนกลับไปกี่ปีคะ
มี ประมาณตั้งแต่ตลาดเปิดนะครับ
โอ้โหก็ 30กว่าปี
อ่าฮะแต่ว่าใช่ใช่แต่ว่าไอ้ในส่วนของ fundamental เนี่ยอาจจะประมาณแค่20เพราะว่ามันเพิ่งบันทึกไว้ในตลาดอือฮึอือฮึ
อืม อืมอืม
แล้วใครเป็นคนเก็บ Data พวกนี้ครับ
จริงๆก็คือเขามีเก็บกันไว้หลายที่ครับแต่หลักๆก็คือเราก็ซื้อมาจากเซ็ตอย่างถูกต้องถูกกฎหมายเดี๋ยวเซ็ตมาจับผม
อ๋อโอเค โอเค
<laughs> โอเค
แล้วอย่างนี้เขาก็ถามต่อว่าแล้วเขาไปซื้อจากเซ็ตเลยมันต่างกันไหมคะ มีคนบอกว่าซื้อใหม่เพิ่มเดี๋ยวครั้งหน้ามีแน่นอน <laughs> อดทนนิดนึงอดทนนิดนึงนะคะ
อ่า อ่าโอเค อ่าฮะ คือถามว่าซื้อจากเซ็ตอ่ะก็คือจะเป็นเหมือน SET Smart อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเอาไว้ดูคร่าวๆ
ค่ะ
ในล่าสุดอะไรอย่างงี้แล้วก็ถ้าเกิดจะไปซื้อทั้งถังข้อมูลดิบมาทำเองมันก็งานใหญ่อะครับเพราะว่า
ก็กระอักเหมือนกัน
กระอักเพราะว่ามันจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ใช้ได้ดีกว่ามันจะเรียงไปตรงโน้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่ผมทำมาเนี่ยก็คือที่มันจะต้องเก็บมีส่วนของ
อืม อืม
Premium อะไรอย่างเงี้ยเพราะผมไม่ได้ทำเองคนเดียว
มีทีม
มีน้องๆในทีมทำมาประมาณปีหนึ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้หลายหลายคนหลายส่วนคนเดียวทำไม่ไหวนะฮะก็
ทำมากี่ปีแล้วคะ อืม อืมเพราะมันเยอะมากกระจายด้วย
เยอะใช่ครับอือหือ
ค่ะอ่าฮะโอเคงั้นเรามาคุยกันต่อนะคะว่าย้อนรอยปี
อืม
2015 ตามโจทย์ที่วางไว้ เดี๋ยวจะพูดถึงปี 2016 ด้วยแหละคนบอกทำไมพูดถึงแต่ปีนี้ มีบทเรียนอะไรบ้างประสบการณ์จากการทำ
อ่า
System Trading
อ๋อโอเคผม
นะคะ <laughs> ว่าจะโยนซะหน่อยเดี๋ยวพีด้วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวพีก็ต้องเล่าประสบการณ์ให้ฟังเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ ฮะ
แล้วก็มันเห็นอะไร มันเป็นจริงอย่างที่เราวางระบบไว้ไหม แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราต้องปรับเรื่องของตัว
ฮะ
Data ที่เข้ามาในระบบยังไงบ้างคะ
ครับ ก็จริงๆแล้วปี 2015 ถ้าถามสำหรับผมแล้วมันก็ไม่ได้แตกมันไม่ได้เหนือความคาดหมายจากเราที่เราเคยทดสอบย้อนหลังไว้
อืม
คือตลาดขาลงคือตลาดขาลงครับก็คือหุ้นส่วนใหญ่ก็จะไม่ดี
อืม เราต้องตัดอารมณ์หรือว่าความหวังของเราไปใช่ไหมคะว่ามันลงมันต้องลงอ่ะ
คือถ้าเกิดเราทดสอบย้อนหลังมากพอเนี่ยในหลายๆกลยุทธ์เนี่ยเราจะเข้าใจว่าในแต่ละกลยุทธ์มันมีช่วงเวลาที่เป็นทั้งช่วงดีและช่วงร้ายของมันอือฮึแล้วถ้าเกิดกลยุทธ์ที่เราใช้เราก็ต้องเข้าใจว่าช่วงไหนคือช่วงที่จะดีช่วงไหนคือช่วงที่จะร้ายช่วงที่จะแย่
อืมค่ะ อืม อืม
ช่วงที่จะแฟลตไม่ไปไหน ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรก็อย่างปีเนี้ยลงมาตั้งแต่ต้นปีถูกไหมครับมันก็อย่างผมเนี่ยใช้กลยุทธ์
ค่ะ
trend following เป็นหลัก
อืม
มันก็จะไม่ถือหุ้นอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะมันไม่มีหุ้นที่ เป็น medium term trend
ค่ะ
ให้ถือ เพราะงั้นมันก็จะพอร์ตว่างซะส่วนใหญ่
อืม อ
ในืบางส่วนก็
ม อืม
ไม่ได้เหนือความคาดหมายว่ากำไรก็ไม่ได้เยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อือฮึ
อยากรู้ว่า
ฮะ
system ระบบของคุณมดน่ะมันไปบอกว่าตลาดลงตอนไหนในปี 2015 เนี่ยเออ
ฮะ อ่า โอ้ยลงตั้งแต่ช่วงต้นต้นปีที่มันเซ็ตมันลงเป็นเขาเรียกอะไรนะถ้าภาษาเทคนิคเขาเรียก อะไรนะ
Technical for sale ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ คือมันทำ
Dead
new low เอาตั้งแต่ง่ายๆเอาเซ็ตทำ new low ช่วงต้นปีแล้วครับอือฮึ
Dead Cross ป่ะครับพี่
เออพอดีพี่ไม่ได้ใช้ moving average อะไรเท่าไหร่แต่ว่า
ผมขอโทษครับพี่
ไม่แต่ว่าจริงๆจริงๆขาลงเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วอันนี้ผมพูดในเชิงแบบว่าเป็นเด็กเก่าเทคนิคนะผมมองว่าจริงๆขาลงขาขึ้นมองไม่ยากอ่ะคือถอยตัวออกมาจากคอมพิวเตอร์หน่อยแล้วดูว่ามันชี้ขึ้นหรือชี้ลงอ่ะ
ดูเทรนด์
ชัดเลย
เออมันก็รู้แล้วว่ามันลงหรือมันขึ้น <laughs> เออฮะถ้าเกิดมัน
อืม
significant เนี่ยเวลาเราเห็นไกลๆปุ๊บเราก็รู้แล้วว่ามันขึ้นหรือมันลงถ้าเราไม่หลอกตัวเองอะ
ค่ะ
ฮะ
มีบางช่วงไหมคะที่แบบไอตัว System Trading เนี่ยไม่ตรงกับที่มันควรจะเป็น คือตลาดมันบิดผิวไปจากรูปแบบที่มันเห็นนะคะ
มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีในส่วนบางส่วนบาง noise ในบางช่วงเวลาแต่ถ้าโดยรวมแล้ว overview แล้วมันยังโอเคอยู่มันก็ เป็นอย่างนั้นนะครับมันเป็นอย่างนั้นของมันคืออย่างผมก็โดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับตลาดปีนี้เพราะรู้สึกว่า เราเคยเห็นมาแล้วตั้งทั้งในช่วง2008หรือในช่วงปี9 97อะไรเงี้ยที่ไล่ลงมามันจะมีช่วงที่มันแย่อยู่แล้วครับอือฮึเพราะงั้นมันก็เป็นช่วงที่ expect ได้ครับ
งั้นผมถามเพิ่ม
ฮะ
คุณมดเห็นว่าปี 2015 เนี่ย System Trade มันฟ้องเราแล้วว่าตลาดจะเป็นขาลง
ฮะ อ่าฮะ
สิ่งที่คุณมดทำเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราไปฟิลเตอร์ สมมติ System Trade มันไป alert ว่า เฮ้ย หุ้นตัวเนี้ยมันยังน่าซื้อทำไหมเออ
ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคือระบบที่ผมทำเนี่ยคือถ้าตลาดมันไม่ค่อยดีมันจะไม่มีสัญญาณเข้ามาอยู่แล้วครับ
อ
มันเป็นหนึ่งในกลืไกของมันเพราะว่ากลไกของอย่าง
ม อือฮึ
trend following ที่เล่นในระยะกลางถึงยาวเนี่ยมันจะอาศัยหุ้นที่
ผมรู้แล้วว่าทำไมปีนี้คุณมดลงทุนสบาย
อ่าฮะ ฮะ
ก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย
ไม่ได้ลง เออ
แสดงว่า condition แอบถามได้ปะ
ฮะได้ได้
condition ที่พี่มดใส่เข้าไปใน System Trade ของพี่มดเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่แค่อิงว่า หุ้นต้องเป็น buy signal sell signal ถึงจะเล่น
ฮะ
พี่มดอาจจะใส่เป็น market condition ในเซตไป
อ่าใช่ครับใช่
ว่า ถ้าภาพรวมของเซตเป็นขาลง
ฮะ
ยังไงก็ไม่ต่อให้มีหุ้นดีพี่มดก็จะไม่ลงทุน
ครับครับมันจริงๆมันมีหลายระบบที่ใช้อยู่บางระบบเนี่ยถ้าสัญญาเนี่ยมันอยู่รอดของมันเองเช่นเวลาตลาดแย่เนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยมันก็จะเป็นอย่างนั้นของมัน
อืม แต่ในแง่ของเทรดเดอร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกตลาดแย่มันก็มีหุ้นที่เล่นได้
อืม อืม อืม
พี่มดทำใจยังไง
แต่หุ้นคำว่าหุ้นให้เล่นได้เราก็ต้อง define ไงว่าคำว่าเล่นได้คืออะไรคำว่าเล่นได้ของเราอาจจะไม่เหมือนกันทีนี้พอผมใส่เข้าไปในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ออกมาแค่นั้นเอง
อืม
ทีนี้อ่า
เราไม่มีการทำอะไรที่ <laughs> เราไม่มีโอเคโอเคได้ค่ะ <laughs> กำลังอยากรู้
ฮะ
แต่ลืมนะเราไม่มีการทำอะไรที่นอกเหนือจาก system เลยเหรอคะเรามีวินัยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เพราะว่าอ่า
เออ อยากรู้
เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทดสอบมาหลายอย่างละทดสอบในแบบที่มันตรงกันข้ามแบบที่มันซิกแซกนิดหน่อยจนเรารู้สึกว่าเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันต้องทำประมาณเนี้ยมันถึงจะเป็น way ที่ถูกต้องสำหรับเราเพราะฉะนั้นถ้าจริงๆก็คิดง่ายๆว่าไม่งั้นจะทดสอบทำโน่นทำนี่ทำต้องเยอะถ้าไม่ทำตามไอ้สิ่งที่เราแบบอุตส่าห์ research วิจัยมาแล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้สิ่งที่เรา research วิจัยมาคือถ้าเราออกนอกลู่เนี่ยพัง เพราะงั้นมันก็ไม่รู้จะทำทำไมทำเพื่อพังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอ่ะรู้แล้วว่ามันตลาดเป็นขาลง System Show ตอนต้นปีปลายปีมี
ฮะ
buy signal บ้างไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มาครับ
ยังไม่มา
ไม่คือระหว่างปี
คิดใหม่สิครับ
แล้วเนี่ย
คนฟังอยากได้กำลังใจนิดนึง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะคะปลายปีเนี่ยคืออีก4วันทำการเท่านั้นนะ
หมายว่าแบบช่วงนี้เริ่มเห็นเทรนด์อะไรหรือเปล่า
คือสำหรับผมเนี่ยด้วยความที่เวลาส่วนใหญ่ของผมผมจะไม่ได้มานั่งลุ้นว่ามันจะมีหุ้นไหนอะไรไหมผมจะไม่ใช่
อือฮึ
เออ ไม่ไม่ไงคือเราเป็นคนขี้เกียจไงเราพยายามทำให้แบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราวางอย่างนี้ไว้แล้วเนี่ยถ้ามันไม่
อ่าอ่าอ่า
alert ขึ้นมามันไม่เตือนเราขึ้นมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเราก็ไปเอาเวลาไป research สิ่งใหม่ๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
ส่วนที่ถามว่าในช่วงปลายปีเนี้ยของผมมันยังไม่มาอือฮึทีนี้ในระหว่างปีเนี่ยมันก็มีบางช่วงที่มันขึ้นมาตอนที่มันเด้งขึ้นมาที่เหมือนจะขึ้นอ่ะช่วงเนี้ย
อืมอืมครับ
ซึ่งตรงนั้นมันก็จะมีบางตัวที่หลุดเข้ามาในสัญญาณนะฮะบางตัวก็ได้กำไรบางตัวก็ขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเขาค้าเขากันไปอะครับมันก็ไม่เพราะงั้น
อือฮึ
ไม่ได้100%อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าอย่างตอนเนี้ยก็คือมันตลาดโดนส่วนใหญ่ประมาณ70-80%ได้มั้งเนี่ยมันลงหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไอตัวที่เป็นสัญญาณเด่นๆที่มันจะขึ้นมาในไอ้นี่ของเรามันก็ไม่ได้มีชัดเจนก็อ่าฮะ
อ๋อ โอเคและในมุมของเพีย
ฮะ
ปี2015ที่ผ่านมา ย้อนไปแล้วมีช่วงที่ เป็นความทรงจำไหมเป็นช่วงเป็นความทรงจำ
โอ้ยความทรงจำดีหรือแย่พี่
เอาทั้งคู่อ่ะมีอะไรก็เอาอันนั้นอ่ะ
จริงๆปีนี้ถือว่ายากกว่าปีที่แล้วนะ
อืม
ถ้ามองในเพราะว่าตลาดเนี่ยเหมือนดูจากกราฟเนี่ยอ่ะต้นปีเนี่ยขึ้นไปปิ่มๆเกือบ 1,600ซึ่งถ้าดูจากกราฟมันนะฮะนี่ดู
ค่ะ ครับมัน <laughs> ซูมได้ไหมซูมไม่ได้ไม่ได้
ไม่เห็นไม่ละ คือถ้าจาก
เดี๋ยวไว้มี5กล้องก่อนเออ
กราฟมันเนี่ยมันจะทำลักษณะกึ่งๆเหมือนเป็นการชนสองรอบ
อืม
ถ้าดูแบบเป็นแบบ double top
นี่
ชนสองรอบไงป้งป้ง คือในแง่ว่าถ้าการชนแล้วไม่ผ่าน อย่างเงี้ย ความเสี่ยงที่จะตามมาคือจะเกิดเป็น กึ่งๆอาจจะเป็นแรงขายซะมากกว่าเราไม่อยากให้มองว่ามันเป็นขาลง
อืม ค่ะ
เพราะมันเป็นการเหมือนทดสอบอยู่แล้วจุดที่น่ากลัวคือเป็นการเหมือนพอหลุดประมาณ 1,550 จุด
อืม
ซึ่งถ้าในกราฟมันเนี่ยมันเป็นเส้น moving average 5 เดือน
อืมค่ะ
คือถ้ากราฟมันเราใส่ EMA 5 เท่ากับเป็น 5 เดือน
อืม
ซึ่งมันมักไม่ค่อยหลุด
อื
ดังนั้นถ้าหลุดเนี่ยมันเป็นการเป็นสัญญาณเตือนแรก
ม ค่ะ
แล้วพอสัญญาณเตือนที่ 2 ตอนที่มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 10 เดือน
อืม
10 เดือนเนี่ยเริ่มหลุดแถวแถวประมาณ1,500
ก็เป็น sell สัญญาณเลยไหม
ช่วงเดือนไหนอะประมาณกลางปีอะพี่
อ่าฮะ
เดือน 4เดือน5แล้วก็เริ่มพอมาน่ากลัวในที่ผมเพราะผมจะดูหลาย
พฤษภาช่วงนั้น
time frame หน่อย
ค่ะ
ในกราฟ day ในกราฟ week ซึ่งเป็นประมาณน่าจะเป็น EMA 200 ที่ผมเคยเขียนบทความใน FINNOMENA
อืม นี่ตามอ่านกันได้นะจ๊ะ
เรื่อง เส้น EMA 200 ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นเส้นจิตวิทยา
ค่ะ
คือ 200 ถ้าสมมติเป็นเส้น EMA 200 วัน มันเท่ากับว่า
อืม
ปีหนึ่งก็เทรดกันประมาณ 200 วัน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหลุดเส้นนี้มันจะเป็นการเตือน แล้วยิ่งถ้าเป็น time frame ในแบบ 200 week
อืม
ก็ยิ่งเป็นสัญญาณเตือน strong
strong
ว่า
แข็งแรงมาก
มันอยู่ในภาวะตลาดขาลง
ค่ะ
ก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึง
ซึ่งเราเห็นชัดในปีนี้ภาพมันชัดเลย
เห็นชัด ใช่ แล้วก็ที่จะเห็นอีกอย่างหนึ่งก็เห็นว่ากลุ่มที่lead ตลาดขึ้นมาตัวเด่นๆเนี่ยจะเปลี่ยนจากปีที่แล้ว
อืม
ผมพูดได้ใช่ไหมปีที่แล้วเราจะเล่นแต่พลังงานทางเลือกทั้งปี
ค่ะ
ปีนี้ก็จะเป็นพลังงานทางเลือด
ทางเลือดแดง
เลือดไหลซิกๆเลยทางเลือก ปีนี้ก็ตัวเด่นก็จะอาจจะเป็นตัวที่หลายๆ
แดงสาดเลย
คนไม่คุ้นเคยเราเห็นแบบยางมะตอย
เช่น อ่า
น้ำผลไม้ที่เป็นแม่ของยางมะตอย
ค่ะ อ่าใช่
ยางมะตอยเป็นลูกของน้ำผลไม้ ซึ่งเป็นแม่ของยางมะตอยอีกทีนึง
อ่าฮะ พอแล้วเออ ทีตัวทีละกันอ่ะ
ใช่ แล้วก็ที่พลิกล็อกก็อาจจะเป็นพลังงาน
อืม
เนื่องจาก น้ำมันแบบน้ำมันดิบ
พลิกแง่ไหน
พลิกล็อกเลยน้ำมันลงมาเรื่อยๆ
<laughs> พลิกลง
จนแบบผมว่าก็หลายๆ
ค่ะ
คนก็ไม่คิดว่าจะลงมาขนาดนี้
อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่พลิกอีกก็เป็นสื่อสาร
อ่าฮะอันนี้หลายตลบเลย
สื่อสารอย่างที่เคยพูดกันไปในเทปแรกว่าผมกลัวมันจะย้อนรอยกับทีวีดิจิตอล
อืม ค่ะและแล้ว
ก็คือขึ้นแรงช่วงโหมกระพือ พอจบปั๊บก็ร่วง แล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกกลุ่มที่น่าจะดูดีก็เป็นกลุ่มท่องเที่ยวกับท่าอากาศยาน
อ่า
ถ้าไม่ได้ท่า
อันนี้ส่งโดยตรงสิ้นปีเลย
ใช่ AOT อย่างเงี้ยปีนี้เด่นมาก
ค่ะ ใช่ค่ะอ้าวเปิดให้ถามคำถามแล้วค่ะเพราะว่าเหลืออีกไม่ถึง10นาทีถามมาเลยนะคะยังไม่
ก็จะได้บทเรียน
<laughs> แอดมินไม่โกงไม่โกงเชื่อได้อยู่เชื่อได้อยู่ถามเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนก็คือมีคนถามมาพี่มดค่ะว่า
อ่ะถาม เลย
ไหนๆมันก็เห็นว่าตลาดเป็นขาลงทั้งปีตั้งแต่แรกอยู่แล้วระบบมันฟ้องทำไมไม่เปิด
ฮะ
short ไว้เลยล่ะไม่อึดอัดเหรอไม่ได้ลงทุนน่ะ
คือมัน ไม่ได้ลงทุนจริงไม่อึดอัดนะส่วนตัวของผมอะผมรู้สึกว่าถ้าลงทุนแล้วขาดทุนผมอึดอัดมากกว่า
อ๋อ แล้วแต่สไตล์คน
ก็คือถามว่าทำไมไม่เปิด short ข้อแรกก็คือกลยุทธ์การ short เนี่ยในตลาดหุ้นไทยมันค่อนข้างทำยากกว่ากลยุทธ์ขา long เพราะว่า
ค่ะ อืม
behavior การขึ้นเนี่ยเวลาเป็น trending เนี่ยมันค่อยๆ graduate ขึ้นไป
อืม
แต่เวลาที่ลงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะลงเร็วพอลงเร็วปุ๊บเนี่ยบางทีการจับสัญญาณอย่างผมจับใน day เนี่ยมันจะช้ามันจะเหมือนปุ๊บทำให้เราสามารถจับไม่ทันจับยากมันก็เลยค่อนข้างยากในการที่จะทำในจุดนั้นนะฮะ
อ่าฮะ อืม ค่ะ
มันจะมี long bias อยู่ในเรื่องของ trend following strategy อะครับ
อืมแล้วปีหน้าล่ะคะเรามองไงบ้าง
ปีหน้าครับก็มองว่าถ้ามันยังไม่ให้สัญญาณมาก็ยังไม่ลง
โอ้โหแล้วตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยเหรอคะตอนนี้ไม่เห็น
คืออย่างนี้ผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเราพยายามจะเดาตลาดว่าข้างหน้าเป็นยังไง
สัญญาณแบบ อ๋อเหรอ
ผมพยายามจะทำstrategy ให้ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงแล้วผมจะอยู่รอดมากกว่า
อ๋อ
อืม
โอเคหล่อมากๆ strong <laughs> พยายามโอเค
จริงๆมีกูรูคนหนึ่งนะเป็นเสี่ยคนหนึ่งเคยคุยกับผมตอนช่วงประมาณ4-5
ฮะ
ปีก่อนหน้าเนี้ยเขาพูดเป็นคำคมคำหนึ่งแล้วผมชอบมากเลยเขาบอกว่า
ครับ
อยู่ในตลาดหุ้นนะจะรวยไม่ยากอยู่ให้นานเดี๋ยวจะรวยเอง
อืม
ผมก็อยู่ให้นานอยู่ยังไงวะ อ๋อเราก็ค่อยๆรู้ไงเพราะว่าพอเราอยู่ได้นานขึ้นอ่ะเราจะปรับตัวแล้วเราจะหาวิธีเราจะหากลยุทธ์ที่เหมือนกับเข้าข้อเราอ่ะ
อืม อืม
เข้าระบบของเรามากขึ้นมันก็คล้ายๆกับที่พี่มดบอกอืม
อ่ะฮะ คือถ้าเวลามันคนอื่นเขาลงไปเขาตายกันหมดแล้วเราไม่เจ็บอย่างเงี้ยเวลา
โอ้ยอย่าครับอย่าครับ
เออ โอเคโอเค
ประมาณ500ชีวิต600ชีวิตที่ดูอยู่ตอนนี้
คือจริงๆแล้วไม่ผมมองว่าจริงๆแล้วกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุดเนี่ยคือเวลาถ้ามันตลาดมันแย่เรา save ตัวเราเองไม่เจ็บเยอะเวลามันขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันขึ้นหมดแหละซื้อตัวไหนมันก็ขึ้นมันทำให้เหมือนว่าถ้าเราเทียบกับตลาดเนี่ยเราจะชนะกับตลาดโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อืมอืม
เราไม่เจ็บ
ใช่
ขาดทุนตอนที่คนอื่นเขา
หรือเราขาดทุนน้อยกว่า คนอื่นหรือกว่าตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมอืมอืม
แล้วมาถามพีบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าคุณมดบอกว่าผมไม่ได้อยากจะคาดเดาอนาคตอยู่แล้วนะคะ <laughs> ดังนั้นต้องดูพีว่าเขาบอกว่า800เห็นไหมปีหน้า
ผมยิ่งไม่คาดเดาเลย
<laughs>
ก็คือจากประสบการณ์
อืม
คนที่คาดเดาแล้วไปมั่นใจมากๆโอกาสเจ็บตัวมากกว่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่าถ้าเกิดตลาดสมมติผมมองว่าปีหน้ามันลงแล้วอยู่มันขึ้นสวนไปเรื่อยๆแล้วผมยิ่งแบบเป็นสายเทรดเนี้ยผมไป
ค่ะ ทุกวันด้วยโอ้โห
short สวนเพราะว่า ความคิดระบบความคิดเรามันมองว่ามันลงไปแล้วมัน
มันลง
bias ซึ่งการที่มี System Trade จริงๆมันดีอย่างมันจะตัดเขาเรียกเป็น
bias
personal bias ออก ผมว่าน่าจะดีกว่าถ้าตามหลักไม่แนะนำให้
ค่ะ คาดการณ์
คาดการณ์ได้แต่ไม่เอาการคาดการณ์มาใช้ในการตัดสินใจตอนเคาะซื้อขาย
อ๋อโอเคเพราะมันจะมีอารมณ์มาคุมแล้วด้วยแล้วพี่แบงค์ล่ะคะ
ใช่
ทั้งในสาย fundamental และ technical บวกกันอยู่ใน
ผมนี่แม่งไฮบริดสุดๆเลยอะ
Mr. Messenger เนี่ยเทรนด์ปีหน้ายังไงคะ
ผมมองว่าไม่ไปไหน ผมมองว่าเดาไว้ว่าไม่ไปไหนนะครับ
อืม
แต่ว่ามีแนวโน้มว่าจากฐานปีนี้ที่ต่ำเนี่ยก็ปีหน้าหุ้นไทยอาจจะมีโอกาส แต่ผมคิดว่ามันจะเป็น long term trend up trend อีกทีนึงเนี่ยยังคงต้องรอดูเหมือนกัน
แปลว่าปีหน้าจะยังทรงๆอยู่แถวเนี้ย
จริงๆผมเสริมจากเรื่องตอนย้อนรอยตอน 2015 ที่คุณมดบอกว่าเห็นว่ามันน่าจะเป็นขาลงตอนประมาณช่วงต้นปีใช่ไหม
ค่ะ ต้นปี
แล้วพีก็บอกว่ามันตัด EMA 50 แล้วก็ลงมาแถวๆประมาณ 1,500 จริงๆ
อืม
ถ้าลากเป็น trend line อ่ะ คือถ้าสมมติถอยอย่างที่คุณมดบอกคือถอยออกมาดูกราฟอ่ะ
อืม
เราลาก trend line ตั้งแต่ปี 2009 อ่ะลากขึ้นมานะ
อืม
มันหลุด trend line ตั้งแต่เซตประมาณ 1,440 1,450 อยู่ที่ประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะเห็นแล้ว
มัน ใช่มันก็แสดงมันแสดงให้เห็นว่าตลาดจะเป็นขาลง ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไร ถ้าไม่หลอกตัวเองนะไม่มันก็ยังไงก็ต้องเห็น
เห็นอยู่แล้วอืม
มัน
ถามลูกก็ได้
ถามลูกก็ได้เลยเหรอคะ
ถามลูกบอกนี่มันชี้ลงหรือชี้ขึ้น เนี่ยอันเนี้ยแบบมี bias เพราะเด็ก
โหด <laughs> โอเคเข้าใจได้มีลูกแล้วด้วยใช้ลูกให้เป็นประโยชน์นะคะ
ใช่เพราะนั้นคืออย่างผมอย่างเงี้ยถึงผมจะดู fundamental เป็นหลักแล้วก็ดู
ค่ะ
technical ด้วย แต่สุดท้าย
ไฮบริดมาก
มันต้อง judgment ในการที่เราจะเคาะซื้อเคาะขายอ่ะส่วนใหญ่ผมก็ยังใช้กราฟ ผมก็ยังใช้
อืม
technical อยู่
ไม่ใช่ใช้อารมณ์
เพราะฉะนั้นตอนนี้เทรนด์มันก็ยังดูไม่ใช่ขาขึ้น
อืมก็ต้องไม่หลอกตัวเองเนาะ
ก็ยังทนกันต่อไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วข้อเสียของ System Trade มีอะไรบ้าง และไม่เหมาะกับใคร
ซื้อ
ไม่เหมาะกับพีแน่ๆ
ข้อเสีย
<laughs> พีชี้
ข้อเสียในเชิงการเรียนรู้คือมันยากกว่ามันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะฮะแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเนี่ย
ค่ะ อืม
วิจัยทำอะไรผิดพลาดแล้วสรุปผลของการทดลองเนี่ยผิดพลาดเยอะได้เหมือนกันถ้าเกิดเราไม่เข้าใจมันนะฮะถ้าเราไม่เข้าใจในกระบวนการการทดสอบอะไรต่างๆแล้วก็ในแง่ของคุณภาพในการตัดสินใจ
อืม เอาเหรอคะ
ถ้าเป็น line trade เนี่ยผมเชื่อว่ายังไง System Trade ยังสู้แบบ judgment ไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ใน line trade นะ แต่ว่าถ้าใน long run ที่เป็นหลายๆเทรดแบบสัก
อืม
10สักร้อยสักพันเนี่ยผมว่า quality มันจะสม่ำเสมอกว่า
อืมไม่เหนื่อยเท่า
มันเหมือนเป็นความสม่ำเสมอมากกว่าคือคุณภาพต่อเทรดอาจจะไม่สูงมากแต่นะครับ
แล้ว return ล่ะคะถ้าเทียบกันแล้วเพราะว่าเคยเป็นเทรดเดอร์มาก่อนด้วย
ฮะ คือ return ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนเอาไปเทียบกับคนไหนอ่ะ
อืมเทียบกับตัวเองตอนที่คุณมดเป็นเทรดเดอร์
อ๋อตอนที่ผมเป็นเทรดเดอร์เองมันต้องดี
<laughs> เผื่อว่าสบายขึ้นไงเราก็ต้อง
นะฮะ
trade off กันเงี้ย
เออจริงๆจริงๆจริงๆตอนที่เทรดเองอ่ะมันก็ดีนะแต่เรารู้สึกว่าคือผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยอ่ะผมอาจจะไม่ฟิตเท่าพีอะไรเงี้ยบางทีแบบ
อืม อ่า
โดยเฉพาะแบบตอนที่ผมพยายามแบบเล่นอย่างในช่วงสั้นๆบ้างเงี้ยจะไปเข้าห้องน้ำนี่คือลำบากมากเลยชีวิตอะไรเงี้ย <laughs> ผมรู้สึกว่า
พี่เขาเด็กเขาเด็ก อ๋อจริงเหรอ อ๋อเหรอ มือถ้ามือเจ็บอย่างงี้ก็จิ้มยากด้วยนะ
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือจะอย่างเงี้ยครับอ่าฮะมันต้องเดี๋ยว
เออ ใช้สองนิ้ว นี่จริงๆตั้งใจเหลือสองนิ้วไว้เพื่อเทรดใช่ไหมคะ
<laughs>
<laughs> ลาเล่น <laughs> แล้วไงต่อคะ
ทีนี้ผมไม่ฟิตเท่าพีแล้วก็เป็นความกังวลอย่างหนึ่งด้วยคือผมเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วผมืรู้สึกว่า
อ ม
ทุกคนมันมีช่วง peak
อืม
แล้วก็ช่วงที่จะแบบแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ถ้าเกิดมันวูบลงไปมันก็ down มันก็อาจจะไม่
อืม
peak สุดยอดทีนี้เรารู้สึกว่าเรายังต้องลงทุนไปอีกหลายสิบปีเราก็เลยมองใน
ค่ะ
long run ว่าเราน่าจะทำอะไรบางอย่างที่ทำให้มันสามารถ
อืมอืม
run ไปยาวๆได้ที่ไม่ต้องพึ่งความสามารถเฉพาะตัวมากขนาดนั้น
ค่ะ ก็เลยใช้เรื่องของ System Trading เข้ามานะคะใช้เวลาหน่อยจริงๆทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันหมด
อ่า ใช่ครับ ฮะ
คุณมดดูแบบเป็นคนที่วางแผนอะไรระยะยาวมากเลยนะครับ มีแฟนหรือยังครับเนี่ย
มีแล้วครับมีแล้วครับ
อ๋อมีแล้วเหรอครับ เผื่อจะแนะนำว่าเป็นผู้ชายที่มองการไกล
อ๋อ สงสัยแฟนดูอยู่
แฟนดูอยู่ด้วย แฟนดูอยู่ค่ะ
อ่า
มีอีกหลายคำถามเลย
ฮะ ฮะ
นะคะถามต่อว่าแล้วทำระบบเสร็จแล้ว back test ปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ทำได้เลยหรือเปล่าคือใช้ได้จริงเลยไหมหรือต้องทำอะไรต่อก่อนไหม
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้คุ้นเคยกับกลยุทธ์ ในสไตล์นั้นเนี่ย
อืม
แนะนำให้เขาเรียกว่าเป็น incubation period หรือเป็นช่วงที่เอามาลอง run จริงโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ
เหมือนเป็น simulation ก่อน
อ่ะ ไม่ใช่ซิมครับซิมเนี่ยเราซิมมาก่อนแล้วถูกไหมฮะเราทำทุกอย่างทั้ง
อ่าฮะ
walk forward Monte Carlo ทั้งโน่นทั้งนี่เรียบร้อยหมดแล้วทีนี้เราลองเอามาหย่อนตลาดก่อน
อืม อืม อืม
ในเงินระดับหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อสร้างความคุ้นเคย
ค่ะ
ในไม่ใช่แค่ในแง่การเคาะนะครับหมายถึงว่าในแง่การที่เรารับรู้ว่า behavior มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมัน sync กับ
อืม
psychology ของเรามากน้อยแค่ไหน
อืมฮึ ยังไม่ต้องใช้เงิน
ใช้เงินครับใช้เงินต้องมีเจ็บบ้างนิดนึงใช้เงินประมาณหนึ่งแต่ไม่ใช่หนักมากที่ทำให้แบบมันพอร์ตมันพังโดยใช่เหตุนะฮะเพื่อให้มันรับรู้
จริง อืม อืม
feeling ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเติมเงินเข้ามาเออ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะจะฟื้นได้บ้างไหมตลาดหุ้นปีหน้าพี่แบงค์ ยังถามต่อเนื่องอยู่แล้วก็ AEC ด้วยจะมีผลกับหุ้นปีหน้าไงเริ่มแตกวงไปนิดนึง
ยัง ผมคิดว่าเรื่อง AEC price in ไปแล้ว
ให้อีก10 นาทีค่ะ
AEC น่าจะ price in ไปแล้ว เป็นข่าวดีที่ตลาดน่าจะรับรู้ไปจน เออฮะ
Price in แล้ว <laughs> ดีกับเพื่อนบ้านหรือเปล่าคนไปหุ้นเวียดนามกันเต็มเลย
<laughs> อากาศจะเป็นอย่างนั้น
อืม
ส่วนว่าตลาดหุ้นจะฟื้นไหม ผมคิดว่ามันคงจะฟื้นจากจุดเนี้ย เราอาจจะเห็นบางช่วงของปีที่อาจจะราคาแพงกว่าวันนะวันนี้แต่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
uptrend หรือเปล่า ผมคิดว่ายังไม่เห็น
จริงๆ ถามว่าตลาดฟื้นก็ต้องถามว่า time frame ไหนอีกถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่จะเอาฟื้นแบบไหนฟื้นในเดือนมกราไหมแล้วยังไงอะไรอย่างนั้นอือฮึ
อ่ะถูกถูกถูก อ่า ฮะ ค่ะก็ต้องถ้าถามกว้างก็ตอบลำบากเนาะเพราะว่าภาพรวมก็เอาจริงๆถ้ารู้เนี่ยเราก็แหมสบายแล้วเนาะ
อืมใช่ใช่
<laughs> เอาตรงนี้อ่ะอีกหนึ่งคำถามนะคะอยากรู้ลึกเรื่อง EMA แนะนำแหล่งเรียนรู้หน่อย
EMA ก็คือ exponential moving average ใช่ปะ
ใช่ เป็นค่าเฉลี่ย
อันที่เขาหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าฮะก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่มีวิธีการคำนวณแบบถ่วงน้ำหนักอะครับอือฮึถูกไหม
ถูกครับพี่ถูกคุณมดใช้ไหมครับใช้ในระบบเทรดนี้ของตัวเองไหมครับ
<laughs> ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เหรอครับเคยใช้ไหมครับเคยใช้ไหม
เออไม่ได้ใช้อ่ะ เคยใช้ตอนที่ยังไม่ได้ทำระบบครับ
และทำไมไม่ใช้ครับ
คือมันทดสอบมาแล้วมันไม่ค่อยถูกใจผมฮะ
อ้าว แล้วคนใช้ล่ะครับ
<laughs>
ก็จริงๆผมใช้เป็นการเราใช้ดูแนวโน้มมากกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันยืนเส้นค่าเฉลี่ยแบบ5วัน10วัน มันน่าจะดูดีแสดงว่าคนเหมือนแบบอาจจะมีคนสนใจ
อือฮึ
เป็นการใช้สแกนเหมือนสแกนด้วยตาซะมากกว่า
อันนี้นะฮะ
เพราะว่าถ้าบางแบบบางคนบอกว่าเนี่ยเล่นแบบ EMA ตัด5ตัด10ซื้อขายซื้อขายแค่นี้ก็รวยผมบอกว่าเอาจริงๆมันไม่ใช่นะเพราะถ้าไปเจอแบบ
อือฮึ
ตลาด sideway มากๆเนี่ยพอร์ตพังเอาก็ได้เพราะว่ามันจะเกิดการ
อืม
buy sell signal บ่อยๆ
อือฮึ
false signal ใช่
ก็อยากเสริมเรื่อง EMA กับ SMA ครับว่าโดยส่วนตัวจากประสบการณ์ที่ทดสอบมาจริงๆผลลัพธ์ไม่ค่อยต่างกันนะครับ
อืม
จริงๆ SMA ก็ใช้แทน EMA ได้
SMA เป็น simple
นะฮะ simple เวลาที่เราเอา back test ตัวเลขแบบเรามี sample size เยอะเราจะเห็นว่ามันไม่ค่อยต่างกันจริง SMA นี่ก็ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าด้วยในหลายๆนะฮะ
ใช่ถ้าจะใช้ EMA อาจจะเอาไปคู่กับMACD
อ่า
ใช้ดูโมเมนตัมแล้วดูเทรนด์ว่าอ๋อมันเป็นโมเมนตัมบวกลบแล้วเทรนด์ตอนนี้มันอยู่เหนือเส้นที่เราชอบมันต้องมีเส้นที่เราชอบอยู่บางคนนะผมอาจจะชอบ5บางคนอาจจะมองว่าอ๋อค่อยยืนเหนือ200วันแล้วค่อยเล่น
ค่ะ อืม อืมก็แล้วแต่
ดังนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่า
ระวังปากนะครับ
เออขึ้นอยู่กับว่าต้องการอะไรจากเส้นนี้มากกว่าผมว่ามันไม่สำคัญว่ามันจะเป็น
อืม objective
EMA หรือ SMA บางทีมันขึ้นอยู่ว่าเราต้องการที่จะเอามันมาใช้ทำอะไร
จะได้ตอบโจทย์ได้ถูก
ถ้ายังตอบไม่ได้ก็อย่าไปใช้มัน <laughs> นะฮะ
ชัดเจนทีเดียวนะคะมีคนให้คำตอบเรื่อง AEC มาบอกว่าเพิ่งโดนกลตไป
อืม
เตียว <laughs> เรื่องนี้สีจะไม่ยุ่ง <laughs> นะคะก็ไม่เกี่ยวกันคนละ AEC นะคะ ASEAN Economic Communication ค่ะทุกท่านไม่ใช่บริษัทหลักทรัพย์โอเค <laughs> แหมช่างเล่นนะคะอ้าวเอาล่ะจริงๆมีคำถามอีกเยอะมากนะคะแต่ว่านี่แอดมินโพสต์แล้วว่าให้เข้าไปใน Ask Guru นะคะครั้งหน้าเนี่ยหลายคนบอก31มกราคมเราจะเจอกันหรือเปล่าพี่แบงค์
ก็
เอ้ย31ธันวาคม
เจอกันดีไหม ไปเที่ยวกันอย่างสนุกดีกว่านะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> ก็พักบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีปีหน้า
<laughs> ปีหน้า
วันที่
วันที่
7มกราคมหมกมุ่นเรื่องอะไรคะ
หมกมุ่นเรื่องตลาดเนี่ย
อ๋อโอเค
7 มกรานะครับ ก็จะมีเกสกูรูอีกท่านหนึ่ง
บอกได้เลยไหม
บอกได้เลยไหมก็เป็นไม่เอายังไม่บอกดีกว่า เอาให้ลุ้นดีกว่าเนอะ
ให้ดูลุ้นๆตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็มาจับจองที่นั่งหน้าจอได้นะคะใครถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนหน้าคอมคุณนะคะคุณมีสิทธิ์มากที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาเบียดเบียนได้นะคะเพราะฉะนั้นก็2
อือฮึ
ทุ่มเจอกัน พี่แบงค์มีเพิ่มเติมแอดมินสั่งมา
อะไรเหรอแอดมินแอดมินคือ
<laughs> แอดมินจิ้มใหญ่เลย
แอดมินภาษาคนนิดนึงแอดมิน
อ๋อโอเคเดี๋ยวปีหน้าเราจะเจอแอดมินแล้วใช่ไหมคะพี่แบงค์
เดี๋ยวปีหน้าแอดมินจะเปิดตัวกับเรานะครับ แล้วจะมานั่งตรงนี้แหละนะครับกับเรา
อ่าฮะ โอเค แต่ว่าใต้โต๊ะบนโต๊ะข้างโต๊ะเดี๋ยวเราลุ้นกัน
ครับผม
ส่วนวันนี้ต้องขอบคุณพี่มดแมงเม่าคลับนะคะ special guest ของเรา
แล้วก็น้องพีวิสาคิดนะครับผม
ถูกต้องค่ะขอบคุณมากเลยนะคะส่วนเราเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือวันที่7มกราคม2ทุ่มตรงนะคะแล้วก็อย่าลืมใครอยากดูย้อนหลังมีให้ดูนะคะแต่ว่าสดเนี่ยสนุกกว่าแน่ๆแล้วก็อย่าลืมไปสมัครเป็น
ครับผม Premium Subscribe นะครับกับเราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับ
ใช่
ใครยังไม่เป็นแฟน Facebook ก็ไปกดไลค์ Facebook FINNOMENA นะครับหรือตามLine
อ่าฮะ
Official
ได้เหมือนกัน
@FINNOMENA ได้เหมือนกันครับผม
ค่ะหรือว่าเข้าไป ในเว็บไซต์ก็อย่าลืมไป Ask Guru เพิ่มเติมได้สำหรับใครที่มีคำถามที่ยังสงสัยอยู่บอกว่าเวลาหมดแล้วยังไม่ได้ถามเลยไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบังคับพี่มดให้เข้ามาตอบนะครับผม
โอเคค่ะ ถามพี่มดยังแล้วมือเขาเป็นแบบนี้คุณจะให้เขาพิมพ์
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมี Ghost Writer เนี่ย
<laughs> อยู่แถวๆนี้ดีมากช่วยกันทำงานนะคะส่วนวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะ Merry Christmas ด้วยกับต้นไม้น้อยสวัสดี
สวัสดีครับ Merry Christmas ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย